สวัสดีครับ พบกับช่องกกามนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่
เราได้รับ
มจรครับมหาลัย จุฬาภรณ์ของพระสงฆ์นะครับ ครับวันนี้เรามาเพลนะครับผมเรามาเพล
ทำใจให้ผ่องแผ้ว
เรา มา
ชำระใจให้ใสสะอาด
พาพระอาจารย์มาเพลครับ แล้วเราก็มาพบกับผม
เพื่อรับบุญใหญ่
กับเครื่องเสียงครับผม
ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสมงคล
ยอดมากเลยครับ เราจะไปอยู่ด้านหน้าครับ
โครงการนี้มี
โอ้
เป็นการ
ของแบรนด์ครับผมเจอนานๆเจอของแบรนด์
ทำบุญเป็นการปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย ซึ่งเป็น
โอ้
หลักที่คนไทยเราถือปฏิบัติกันมานมนาน
1 2 3 4 5 6 7 8 8 ใบครับผม
เมื่อเทศกาลแต่ละเดือนแต่ละปีมาถึง เราก็ถือโอกาสได้ทำบุญ เป็นการแสดงออก ถึงความมั่นใจดีใจว่าเราได้ประคอง เราได้รักษา เราได้พัฒนาชีวิต
ชัยยงซาวซิสเต็มหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับ
ด้วยความรอดปลอดภัยด้วยความโชคดี นะผ่านวัยผ่านเดือนผ่านลมผ่านหนาวอยู่รอดได้ก็ถือว่าเป็นบุญ นะถือว่าเป็นความโชคดีก็ถือโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนี้ด้วย นั่นคือเป็นหลักความเชื่อ นะของคนไทย
เสียงอย่างใสเลยครับ
และก็ทั่วโลกก็ทำกันนะเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการต้อนรับนะ ใกล้แล้วเนาะเหลืออยู่ 3-4 ท่านกำลังจัดอาหารอยู่
ทีมงานเพชรเจริญครับผม
เดี๋ยวหาว่าไม่รอเนาะ มาแล้วก็ทุกคนก็มีเป้าหมายอันเดียวกันนั่นแหละ ก็คือเพื่อ มา
ครับ
ร่วม
อยู่ที่อาคาร
ทำบุญให้ครบทั้งสา
พระ วิเทศธรรมรังสีครับหลวงตาชีนะครับผม
มทาง ที่จริงย่อยไปก็เป็น10นะบุญกิริยาวัตถุ
อยู่ที่วัดหลวงตาชีครับ
10แต่หลักใหญ่
มจร
ก็อยู่ที่สามหลักนั่นแหละ
สุรินทร์ครับ
นะ เชิญยายโยมเขาจะมาข้างหน้าแล้วก็รอนานแล้ว
งานถวายเพลนะครับผม
รอยายไปนะนี่
งานถวายเพล
ก็เดินมาข้างหน้ามานั่ง
พระ อะไรก็ไม่รู้ครับ
เสือ สาข้างหน้า
มาดูมอนิเตอร์ครับผมวันนี้มาดูมอนิเตอร์โอ้อันเดียวกันครับกับตู้
เดิน มาไม่เลย ยายรออยู่
PA นะครับนี่
รอนานแล้ว เดี๋ยวค่อยบริจาคที่หลังคุณโยม
คอลัมน์ครับผม
มานั่ง ประกอบพิธีกรรมก่อน
โอ้อย่างสวยเลยครับ
ตอนนี้ 10 โมงจะครึ่งแล้วเนี่ย 10:25 แล้ว หาที่นั่งให้เหมาะ หาที่นั่งให้ดีที่นั่งที่ควรตรงไหนว่างก็
บรรยากาศ
ความสวัสดีมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ณ บัดนี้
นี่ครับ
พระนิสิตทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ก็มาพร้อมแล้ว
ลำโพง
เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขอน้อม
ฮอนครับ จะตั้งอยู่2 จุดนะครับ มีจุดนี้นะครับจุดที่
เอาคุณพระศรี
A อยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะครับ
รัตนตรัยซึ่งประกอบไปด้วย
อันนี้ด้านหลังจะเป็นฮอนอย่างเดียว
คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า
ด้านหน้าจะเป็น
คุณพระสงฆ์เจ้า
PA ครับ
คุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติได้ปฏิบัติดีแล้วจงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะพลวะปัจจัย
ที่ถ่ายไปตอนแรก แล้วก็มอนิเตอร์มีอยู่ 1 2 3 4 5 5 จุดนะครับ
อำนวยอวย
เท่าที่เห็น ครับช่วงนี้กำลังฉันภัตตาหารครับเรามาดูขุมพลังครับ ของทีมงานนี้ครับผม เพชรเจริญนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับโอ้เช็คบ้างแล้วกันว่า นี่ครับผมเป็นบาเลนเจอร์ครับ XR 16ครับตัวนี้ครับ โอ้เสียบเกือบเต็มทุกช่องแล้วครับอุ้ยสายใหม่นี่โอ้ สายนี้เป็นสายเทพครับผมสายเทพสายสัญญาณ สุดยอดครับผม มีสาย เราเตอร์ครับเราเตอร์ เป็นมาตรงนี้นะครับ มีไมค์ลอยครับ2ตัวเป็นโปรยูโรเทคครับ ครับผม2ตัวครับผม ชื่อครับผมรางปลั๊กไฟครับของ เอ็มบ้าครับผม แล้วก็ไดเวอร์เล็กครับ ไดเวอร์เล็กของดีเวครับผม260ขุมพลัง เซียนเซ่ครับผมตัวนี้4 channel ครับผม E 500Q คาร์ดีครับผมแล้วก็ยามาฮ่าครับผม4 channel เหมือนกันครับผม ยามาฮ่าครับผม P 900โอ้ย P 9500ครับผม P 9500 S มีสเต็ปครับผมสเต็ปดึงไฟครับผมหม้อเพิ่มไฟ แล้วก็ รางปลั๊กโหลดครับผมแล้วก็ อันนี้ครับ อะไรไม่รู้ครับผมพระอาจารย์ฉันข้าวอยู่นะครับ power mix ครับผม1แผ่นครับผม ขุมพลังก็มีเท่านี้ครับผม ของทีมงานเพชรเจริญใน งานลงครั้งนี้ครับผม อยู่ที่ มจรครับผม วัดหลวงตาชีครับผม นี่ครับผมด้านหลัง โอ้ เต็มทุกช่องครับผม มอนิเตอร์มีอยู่ 4-5 จุดครับผม
ครับในช่วงที่ พระคุณเจ้านะครับกำลัง
นี่ครับ 1 จุด
ฉันภัตตาหารเพล
2 จุด
นะครับแล้วก็
2 จุดตรงนู้นนะครับ
คุณพ่อคุณแม่
แล้วก็3
นะคุณตาคุณยาย
4 ตรงนี้นะครับผม แล้วก็5ตรงพระอาจารย์ฉันข้าวนะครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผม จากที่มาเมื่อกี้กับข้าวเต็มครับ ตอนนี้หมดแล้วครับ หายวับในพริบตาครับผม
ครับได้ รับเสสังนะครับ
โอ้มี JBL ด้วยครับผม
ก็เต็มอิ่มนะครับเต็มอิ่มกับพรก็
นี่ครับมอเตอร์ตัวนี้
คำอวยพร
หน้า 15 ครับผม
นะครับที่เป็นภาษาชาวบ้าน นะครับฟังได้
เน้นของแบรนด์จริงครับ
รับรู้ได้ จากท่าน
ดูสเปคคอนเขาซะก่อนครับ CM นะครับผมสเปคคอน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พระมหาสมบัติฐานวโร
CM โอ้ ยอดครับ
อาจารย์ซึ่งเป็นประธานหลักสูตร
สา ยนี่โอ้โห
ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสังคมศึกษานะครับ
สุดยอดของสายครับผม แพง
ท่านได้อำนวยพรนะครับเป็น
หน้าดูครับผม
ภาษาชาวบ้านนะครับให้ฟังให้รับรู้ได้นะครับก็ได้ร่วมอนุโมทนา
ยาว 10 เมตรเลยครับ สายยาวเป็น10 เมตรครับผม นี่ครับนี่ครับต่อมาขนาดต่อมาพีครับยังมี
ครับสำหรับกิจกรรมของ นิสิตของมหาวิทยาลัยนะครับก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ
สายสุด
จะไปอีกโครงการเช้าวันที่
มีสายธรรมดาสายไม่กี่สายครับผม
28 นะครับเช้าวันที่ 28 เพราะนั้นในช่วงวันที่
โอ้โหตัวล็อก อย่างนี้ครับผม
23 นะครับถึงวันที่ 27 นะครับนะฮะเที่ยวปีใหม่ อยากจะมาร่วมทำบุญครั้งใหญ่กับพระสงฆ์องค์สามเณรนับ 200นะครับน้ำอ้อยสด
เพชรเจริญไร พีเอตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ด้านหน้าครับมันจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็
นะครับทางมหาวิทยาลัยก็จะนำไปถวายให้กับ
ด้านหลัง
พระนิสิตและก็นิสิตในภาคบ่ายและก็ช่วงเย็นนะครับ
นะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับจะเป็น ฮอน
ที่มีส่วนหนึ่งก็คือ
สี่ตัวครับผมสี่ทิศทาง
แลคตาซอย
ครับผมด้านโน้น
นะครับจากพระเดชพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
เป็น ฮอนธรรมดาครับผม
พระครูปริยัติปัญญาโสพล
ก็ขึ้นนั่งร้านไว้อยู่ด้านหลัง
นะครับ วัดสุวรรณวิจิตรนะครับพร้อมกัลยาณมิตรได้นำมาถวาย
ด้านในโดมนี้ก็จะเป็น การเก็บ
นับ
ด้วยมอนิเตอร์ครับผม
10 ลังนะครับ10ลัง
ตู้คอลัมน์
ก็จะได้
เก็บ
นำถวายให้กับพระนิสิตนะครับ
เสียงครับผม
ซึ่งสำหรับหลวงพ่อ
เสียงใสได้ครับใช้ได้สุดยอด
นะครับที่เรารู้จักกันคือหลวงพ่อชัยนะครับ
ผมพลัง ตู้สาย
ซึ่งท่านดูแลหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต
สุดยอดมากเลยครับ มาครั้งก่อนไม่เจอนะครับ
นะครับ
มาวันนี้มีที่เด็ด
ทราบว่า2-3 วันที่ผ่านมา
น่าจะงบเยอะครับชุดนี้
นะครับของหวานขึ้น
ยังไม่สอบถามคุณลุงครับ
ของหวานขึ้นนะครับที่ไม่ฉันของหวานนะฮะแต่ของหวานขึ้นนะฮะขึ้นสูงนะครับขึ้นสูง
เพราะว่าตอนที่เดินมาครั้งแรกเห็นแต่พระอาจารย์นะครับแต่มันอยู่ในช่วงพิธีการ
ตอนนี้ก็ลดลงนะครับลดลง
Hit Audio ครับผม
นะครับด้วย บุญบารมีหัวจิตหัวใจ
Hit Audio
นะครับที่ท่าน
อิดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับอิด Audio
จะพัฒนาวัดวาอาราม ครับรวมทั้ง
ถ้าผิดใครรู้ก็ขออภัยด้วยนะครับ
มหาวิทยาลัยด้วยนะครับซึ่งท่านก็ได้ทุ่มเท บัณฑิตนะครับ
นี่ครับมาอีกตัวหนึ่งครับผมมอนิเตอร์โอ้สาย
คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีลูกนะครับที่เรียนจบป.ตรี อยากให้เป็นนักปกครองนักบริหารชั้นสูงนะครับ
SRC ครับผม ซาว
ขอเชิญได้นะครับหลักสูตร
อะไรไม่รู้ครับ
รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับซึ่งดูแลโดยท่าน พระเดชพระคุณผู้ช่วยศาสตร์ นะครับท่านได้นำพากัลยาณมิตรนะครับพัฒนาห้อง theater นะครับหมดงบประมาณไป เกือบ 600,000 บาทนะครับเกือบ 600,000 บาท ท่านบอกว่ายังไม่พอใจนะครับ2 วัน
อาจารย์ว่าเป็นของวัดเองนี่แหละครับ
ครับแล้วก็เห็นมี
นี่โลโก้นี่โลโก้นี่
นะครับ
ครับ
มาร่วมบริจาคเพิ่มเติมนะครับบริจาคเพิ่มเติม
เพชรเจริญ ราคาเท่าไหร่ครับทั้งหมดเลยนี่
นะครับ
โอ้
จากพนมดงรักครับจากพนมดงรัก
เขาถวายมาเหรอครับ
โอ้ยมาถวายเราซื้อ
ก็มีท่าน
โอ้ซื้อเอา
พระอธิกา
แสนเลย
<laughs> แล้วตอนขึ้นตู้ขึ้นอะไรนี่คือใครช่วยขึ้นครับ
รทองสา เทวจิตโต นะครับวัดนนทสามัคคี
มีลูก
นะครับพนมดงรักวันนี้ท่าน
น้องมาอยู่มีคนงาน
ก็มาให้กำลังใจและก็พร้อมมอบปัจจัยเพื่อ
อ๋อมีคนงานอยู่ แต่แพงอยู่ใช่ไหมครับทั้งหมดนี่
นำไปแปรสภาพเป็นภัตตาหารหรือว่าน้ำปานะให้
ตู้
แล้ว
กับทางมหาวิทยาลัย
นั้นตู้แขวนนั้นชุดทำใหม่ปีนี้
จำนวน 1,000 บาทนะครับ
อ๋อทำไม
มี 16 ใบแต่เอามาครึ่ง
นอกจากนั้นก็มี
อ๋อมี16ใบจะเอามาครึ่งหนึ่ง
ท่านพระสังวาน
แล้วตอนมาต่อนี่ใครต่อให้ครับ
ก็เองเลย
อายุวัฒ
อ๋อต่อเอง
นะอายุวั
คือ พระอาจารย์คุกคีแล้วใช่ไหมครับ
ฒโกนะครับน่าจะเป็นวัฒโกนะฮะ
คุกคีอยู่เรื่อย
หรืออายุวัฒโทนะครับที่พระสงฆ์วัดป่าน้อยโคก
นี่ครับ นี่ครับ
ไม้ที่กำลังใช้อยู่
แสลงนะครับวันนี้
ครับ
ใช้ XR
ท่านก็มาให้กำลังใจ
ครับใช่ครับ
บวกด้วยปัจจัยอีก
อันนี้ขับอะไรบ้างครับนี่
อันนี้ขับเบส 2 channel แล้วก็ขับกลางตู้แขวนข้าง
1,500 บาท นะครับ และนอกจากนั้นก็ยัง
อ๋อ
channel ละ 4ใบ
มีท่านพระ
แล้วนี่ครับ
เดชพระคุณพระครู
อันนี้ใช้มอนิเตอร์ด้านในเนี่ยที่ใดเนี่ย
โพธิกิติวนารักษ์นะครับวัดโพธิวนา
อ๋อ
มอนิเตอร์3 channel
ราม
แล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้ขับฮอน
นี่ก็ ร่วมบริจาคปัจจัย
นี่ครับฮอน
อ๋อครับ
2,000 บาทนะครับ 2,000บาท
สุดยอดมากเลยครับของ
นะครับแล้วก็
มหาวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับมจรสุรินทร์ครับผม
มีอีกท่านหนึ่งนะครับพระเดชพระคุณพระครู บรรพตสมานธรรม
มาครั้งก่อนไม่ ได้เจอ
นะครับรองเจ้าคณะอำเภอพนมดงรักนะครับเจ้าวาดวัดหลวงพ่อวัดบรรพต
<laughs> มาครั้งนี้ จัดเต็มครับผม
มหาบัณฑิต กิติมศักดิ์ นะครับก็
ครับสำหรับวันนี้ก็
ร่วมบริจาคนะครับ 2,000 บาทนะครับก็
พอแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณทั้ง4รูปนะครับที่ได้
หน้าเราจะพาไปเจอทีมงานอะไรครับผม
เมตตานะครับให้ความ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผม
อนุเคราะห์กับทางโครงการของมหาวิทยาลัยใน
สำหรับช่องกกกามครับผม